Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี ทุกคำมีความหมาย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ
โซนนี้จะเป็นโซนพื้นที่ที่เราใช้ในการปลูกป่านะครับอาจจะเป็นโซนที่เราปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง จริงๆแล้วหลักการของโซนนี้คือผมต้องการให้เป็นที่ในการ อนุรักษ์เรื่องของระบบนิเวศเรื่องของทรัพยากรโดยเฉพาะป่าไม้ที่เป็นป่าไม้ท้องถิ่นแต่ว่าในระบบที่เราออกแบบเนี่ยเราออกแบบให้ระบบเนี่ยเป็นระบบที่ผลิตปุ๋ยโดยธรรมชาติใบไม้ที่มันเติบโตที่มันร่วงหล่น ห่มลงไปในดินเนี่ยมันเกิดการย่อยสลายมันมีฮิวมัสมันมีจุลินทรีย์มันมีธาตุอาหารเวลาฝนตกเนี่ยพื้นที่เหล่านี้มันก็จะมีการเคลื่อนย้ายฮิวมัสในอดีตเนี่ย เรามีป่าธรรมชาติ เราจะมีการเติมปุ๋ยด้วยระบบธรรมชาติใช้ป่าในการหมักปุ๋ยพอเกิดฮิวมัสเกิดจุลินทรีย์เกิดธาตุอาหารมันก็นำพา โดยการ พาด้วยน้ำฝนเนี่ยไหลลงตามร่อง เราเรามีหน้าที่ในการจัดการร่องน้ำว่าเราต้องการให้น้ำร่องนี้ไหลลงแปลงไหนนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าพื้นที่ป่าของผมเนี่ยมีการหมักปุ๋ยยังไงแล้วก็น้ำไหลลงร่องไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในนี่เป็นพื้นที่ป่าธนาคารคำว่าธนาคารเนี่ยนัยยะก็หมายความว่าเหมือนเราออมเงินนะฮะเหมือนเราออมเงินหรือเหมือนเราเก็บเงินนะครับถ้าเราเก็บเงินเนี่ยเราต้องหาเงินมาเก็บถูกไหมฮะต้องไปหาตังค์มาเก็บก่อน อ่าพอเอาไปเก็บในธนาคารอ่าก็มีอัตราเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องนะเงินก็จะลดค่าลงทุกปีทุกปีทุกปีแล้วก็ดอกเบี้ยก็น้อยนิดมากนะครับแต่ถ้าเรามองเรื่องของการออมเงินในต้นไม้ล่ะแต่ว่าต้นไม้ต้นเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยเราไปซื้อกล้าไม้มาเนี่ยก็จะกล้าหนึ่งก็ประมาณสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ชนิดเนี่ยฮะแล้วแต่ความโตเนี่ย ถ้าเราถ้าเราเอาตัวเนี้ยเปรียบเสมือนเงินบัญชีเงินฝากนะตอนนี้ห้าบาทหรือสิบบาทก็ได้ แต่ถ้าเราปลูกให้เขาเติบโตเนี่ยเวลาผ่านไปสิบปียี่สิบปีมันก็จะเพิ่มมูลค่าเป็นร้อยบาทพันบาทหรือกระทั่งไม้บางชนิดเนี่ยมีมูลค่าสูง ก็จะมีมูลค่านับหมื่นบาทมันเหมือนกับการออมเงินแต่ว่าเงินที่เราออมเนี่ยเราออมในรูปแบบของต้นไม้ซึ่งมันเติบโตโดยธรรมชาติและในระหว่างที่ต้นไม้เติบโตเนี่ยมันให้ร่มเงามันให้ความชื้นมันให้ปุ๋ย มันให้อาหารป่ามันให้พลังงานมันให้ออกซิเจนเพราะฉะนั้น ระยะทางระหว่างเริ่มปลูก จนกระทั่งเติบโตสามารถตัดเอาไปใช้ทำกล่อง สินค้าเอาไปทำบ้านเอาไปทำสิ่งปลูกสร้างได้ ระยะทางระหว่างเนี้ยที่เขาเติบโตเนี่ยเราเขาสร้างประโยชน์ตลอดเวลาแม้กระทั่งพื้นที่ที่เรากำลังยืนอยู่ตอนนี้ จะเห็นว่าจะมีใบไม้นะฮะหล่นอยู่กระจายตามพื้นไปหมดนะครับในช่วงฤดูแล้งเนี่ยใบไม้มันจะหนามากพอฝนเริ่มตกเนี่ยเริ่มมีความชื้นจุลินทรีย์เริ่มทำงานเริ่มย่อยสลายเริ่มมีแมลงเริ่มมี ไส้เดือนเริ่มมีกิ้งกือพวกนี้มันจะทำกิจกรรมภายในดินแล้วมันก็จะ ย่อยสลายให้กลายเป็นฮิวมัส ใบไม้ก็จะมีธาตุอาหารที่ถูกปลดปล่อยออกมาเวลาฝนตกเนี่ย น้ำก็จะพา ปุ๋ยเหล่านี้ ไหลลงสู่พื้นที่ต่ำลุ่มต่ำซึ่งข้างล่างก็จะมีพื้นที่นารองรับอยู่นะครับนั้นเวลาฝนตกปั๊บน้ำจะไหลอย่างที่เราเห็นตามพื้นจะมีสีดำๆกระจายกระจายอยู่นี่คือฮิวมัสที่ ที่น้ำพามาแต่ยังไปไม่ถึงนานะครับเพราะว่าฝนไม่ได้ตกมากพอนะครับถ้าฝนตกมากพอเนี่ยฮิวมัสเหล่านี้ก็จะถูกลำเลียงลงไปสู่พื้นที่ด้านล่างไปสู่ที่นาซึ่งเป็นการเติมปุ๋ยด้วยธรรมชาติ ปุ๋ยนี้จะเกิดตลอดเวลาครับทุกครั้งที่ใบไม้ร่วงหล่นลงมาทุกครั้งที่มีความชื้นทุกครั้งที่มีจุลินทรีย์สิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยโดยธรรมชาติมันจะดำเนินไปโดยอัตโนมัตินะครับนี่ก็เป็นร่องน้ำที่ผมออกแบบไว้ร่องแรกนะครับก็จะมีพื้นที่ป่ารองรับอยู่ประมาณเกือบเกือบไร่หนึ่งยาวๆเนี่ยมันตกมันจะชะลงมา ลงประตูนี้ก่อนตรงนี้ก็จะไปอยู่อยู่ในพื้นที่นานะครับซึ่งนาแปลงนี้ก็จะรับปุ๋ยจากโซนนี้แล้วระบบการจัดการน้ำในนาก็คือว่าน้ำเนี่ยที่ไหลลงในนาแต่ละแปลงเนี่ยเราจะทำระบบน้ำล้นไว้นะครับไหลแปลงนี้ลงไปแปลงนี้ลงไปแปลงนี้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานในการสูบนะครับแค่ฝนตกเนี่ยระบบจะจัดการของมันเองนะครับนี่ก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นพื้นที่ป่านี่ก็จะเป็นกองปุ๋ย นะครับทุกอย่างเป็นกองปุ๋ยหมดอันนี้ป้าย Tree Bank หรือธนาคารต้นไม้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าต้นไม้มันเหมือนกับการออมเงินนะครับออมเงินในอนาคตนะครับเหมือนเงินเก็บเหมือนมรดกเหมือนบำนาญแต่ว่าเราต้องคิดให้ดีว่าการปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย มันเป็นผลตอบแทนระยะยาวนะครับถ้าเรามีพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องคิดให้ดีว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เราจะใช้ประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับ ภายในเวลาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยการที่มันมีต้นไม้ตรงนั้นมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรือถ้าเราออกแบบกิจกรรมที่สามารถใช้ประโยชน์ภายใต้ร่มไม้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอย่างที่ผมทำตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการ ใบไม้เอามาทำเป็นปุ๋ยนะครับกิ่งไม้เอามาทำเป็นถ่านนะครับพื้นที่ใต้ ต้นไม้ทั้งหมดเป็นพื้นที่ร่มเงาสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ ไม้ที่โตพอตัดฟันได้อายุสิบปียี่สิบปีเราก็เริ่มเอามาจัดการใช้นะครับนี่คือการบริหารจัดการพื้นที่ป่านะครับมันอยู่ที่เป้าหมายว่าเราต้องการปลูกต้นไม้นั้นเพื่อประโยชน์อะไรต้องการปลูกต้นไม้เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยระยะสั้น ชนิดของไม้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ต้องพิจารณาหรือต้องการใช้ประโยชน์ระยะยาวอย่างไม้ที่อายุยืนยืนอย่างเช่นไม้ยางนาไม้ตะเคียนเนี่ยมันต้องมีอายุค่อนข้างจะยืนยาวถึงจะใช้ประโยชน์ได้มันก็ต้องวางแผนการปลูกมีการปลูกแบบผสมผสานสลับ ชนิดกันเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายแล้วก็ต่อเนื่องนะครับนี่คือแนวคิดเรื่องของการสร้างธนาคาร ตอนนี้ที่เราเริ่มปลูกเนี่ยหลักๆจะเป็นไม้ท้องถิ่นนะครับก็จะมีไม้หลักเป็นไม้ไม้ป่าเบญจพรรณนะที่ผมปลูกก็จะมีไม้ยางนาไม้ตะเคียนทองไม้ตะเคียนหินไม้แดงไม้ประดู่ไม้พยุงไม้พยอมนะครับมีไม้ซาดมีไม้เหียง มีไม้มะค่าแต้มะค่าโมง มีไม้ รวมๆกันเกือบเกือบสี่สิบชนิดนะฮะเยอะมากนะครับก็ปลูกผสมผสานกันนะครับแล้วก็อยู่ในป่าของเราแต่ว่าไม้เหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เศรษฐกิจที่สามารถนำมาแปรรูปแล้วก็ทำเป็นสิ่งปลูกสร้างได้นะครับรวมทั้งไม้สักด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการที่เราพึ่งพาตนเองนะครับเรื่องของการทำของใช้เราปลูกป่าแล้วนะครับต้นไม้ที่เราปลูกก็เริ่มมีมีขนาดโตใช้งานได้นะครับบางอย่างเนี่ยอายุมันไม่ได้เยอะมากเราก็เอามาใช้ได้เช่นไม้เนื้ออ่อนอย่างเงี้ยฮะนี่ก็จะมาทำเป็นกล่องเป็นลังสำหรับวางสินค้านะครับสำหรับการประดับตกแต่ง ห้องโชว์สินค้าหรือแม้กระทั่งการออกบูธออกร้านสำหรับที่นี่เนี่ยเราก็ สามารถที่จะผลิตสิ่งของเหล่านี้ขึ้นมาใช้เองจากเศษไม้ที่เรามีอยู่ในในในฟาร์มในป่าของเราหรือไม่ก็อาจจะต้องใช้ไม้รีไซเคิลอย่างเช่นไม้พาเลตต่างๆก็เอามาสามารถที่จะมารีไซเคิลใช้ได้ คือผมจะทำลังขนาด ยี่สิบห้าคูณสามสิบ นะครับไว้สำหรับวางโชว์สินค้าวางเป็นกล่องนะครับนี่เป็นกรอบนอกนะครับ นี่เป็นกรอบรอบนอก ก็จะมาประกอบกันแบบนี้นะครับ คือการที่เรามีความรู้พื้นฐานด้านทักษะงานช่างเนี่ยมันจะทำให้ ในการทำเกษตรทำฟาร์มมีความจำเป็นมากไม่ว่าจะเป็นทำโรงเรือนหรือว่าทำคอกปศุสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะสามารถที่จะลดต้นทุนในการก่อสร้างได้ได้ถึงครึ่งหนึ่งนะครับนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นการพึ่งตัวเองอย่างหนึ่งนะครับในการ ทำสิ่งปลูกสร้างเรื่องของงานช่าง โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องลังสำหรับวางสินค้าแบบง่ายๆนะครับก็ รายละเอียดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเราสามารถที่จะลงกระดาษทรายให้มีความเรียบแล้วก็อาจจะต้องทาสีนิดหน่อยเพื่อป้องกันเชื้อราตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็เป็นงาน ดี ไอ วาย ประดิษฐ์เองนะครับเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่เราก็สามารถตัดทำได้เองเลยครับ ครับนี่เป็นพื้นที่ของแปลงนานะครับที่เราทำนาในฤดูฝนปีละหนึ่งครั้งผลผลิตที่ได้เนี่ยบนพื้นที่ประมาณเจ็ดไร่เนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวครอบครัวนึงได้ตลอดทั้งปีนะครับนี่ก็คือการพึ่งพาตัวเองเรื่องอาหารอย่างนึงข้าวที่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวนะฮะเพราะว่าพื้นที่ของของภาคอีสานหรือครอบครัวผมเนี่ยจะบริโภคข้าวเหนียวเป็นเป็นอาหารหลักเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่ที่เนี่ยเราคัดเลือกพันธุ์มาเองซึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะแล้วก็ อายุข้าวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นอายุข้าวที่เพิ่งปักดำได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับก็อยู่ในช่วงของกำลังเติบโตกำลังแตกกอครับสำหรับนาข้าวอินทรีย์เนี่ยหัวใจสำคัญคือเรื่องการจัดการเรื่องน้ำเพราะว่าเรื่องปุ๋ยเนี่ยธรรมชาติเขาจัดการให้แล้วนะครับอย่างเช่นเราต้องปล่อยให้วัชพืชขึ้นในนาข้าวเสียก่อนนะให้มันให้มันรกก่อนเสร็จแล้วเราก็จะมีการไถ ไถเพื่อเอาวัชพืชเหล่านั้นเนี่ยกลับไปหมักเป็นปุ๋ยนะครับเราจะไถประมาณสองรอบ หมักวัชพืชประมาณสองรอบข้าวเราจะปักดำอย่างเดียว นะปักดำแล้วก็ควบคุมระดับน้ำนะฮะแล้วก็ให้เขาโตตามธรรมชาติจนกระทั่งถึงฤดูเก็บเกี่ยวคือประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เพราะข้าวอินทรีย์เนี่ยจะดูแลไม่ค่อยยากแต่ต้องคุมเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องวัชพืชให้ได้นะครับตัวที่ใช้คุมวัชพืชก็คือน้ำนะฮะถ้าฝน มีการตกเนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าทำระดับน้ำเอาไว้นะครับโดยใช้ท่อธรรมดานี่แหละ ก็เราตั้งไว้ที่ระดับสิบเซนติเมตรฝนตกมาน้ำจะไหลล้นไปเองและระดับน้ำในนาก็จะอยู่แค่สิบเซนอยู่ตลอดนะครับไม่ต้องมาคอยปรับไม่ต้องมาคอยระบายมันจะมีระบบการตั้งของมันไว้อัตโนมัติการผลิตพืชเนี่ยมันจะมีโรคเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันระบาดในระดับที่สร้างความเสียหายเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นในระบบอินทรีย์เราเนี่ยถามว่ามีโรคไม่มีครับมีแมลงไม่มีที่เห็นตอนนี้เพลี้ยเพลี้ยไฟกำลังลงนะฮะ แต่ว่าข้าวมันแข็งแรงมันมันกำลังต้านทานเพลี้ยไฟอยู่ตัวนี้อยู่ในช่วงของอ่าเขาเรียกว่าการระบาดเนี่ย เสียหายระดับสุดแล้วมันกำลังจะฟื้นตัว นะครับที่เห็นนี่แต่ก่อนนี่ถ้ามาสักอาทิตย์ที่แล้วมันจะเหลืองกว่านี้ เพลี้ยไฟลงมาจะหนักกว่านี้ตอนนี้ข้าวอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว นะครับซึ่งบางทีเราไม่ต้องไปแทรกแซงเราปล่อย ถ้าเราทำเป็นเป็นเป็นนาที่เป็นระบบธรรมชาติแบบนี้ครับ ข้าวจะมีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานในตัวมันเองมันจะแข็งแรงแต่ว่ามีโรคเหมือนกันแต่ถามว่าความเสียหายมันอาจจะน้อยกว่า ที่ที่เราต้องไปจัดการหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยเราปล่อยตามธรรมชาติ กับเราใช้แรงงานลงไปจัดการนะครับมันอาจจะได้ผลผลิตกลับคืนมาแต่ ลองคำนวณว่าค่าแรงในการจัดการกับผลผลิตที่เพิ่มขึ้น จากการเสียหายนั้นอันไหนมันคุ้มกว่ากันบางทีการที่เราปล่อยให้มันฟื้นเองธรรมชาติเนี่ยอาจจะได้ผลผลิตลดลงแต่ว่า คิดคำนวณต้นทุนแล้วเนี่ยมันคุ้มกว่าการที่เราเอาแรงงานไปจัดการ ครับพื้นที่บ่อเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ผมใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับน้ำบาดาลหรือว่าน้ำที่มาจากใต้พื้นบาดาลหลายพื้นที่จะมีปัญหาเรื่องของหินปูนเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างที่ไม่เหมาะสมในการเพาะปลูกนะครับถ้าเราใช้ต้นทุนในการปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยวิธีอื่นอาจจะมีต้นทุนสูง แต่ที่ผมใช้วิธีการคือทำบ่อพักก็คือการสูบน้ำจากบ่อบาดาลที่มีคุณภาพน้ำเนี่ยที่ไม่เหมาะสมในการเพาะปลูกเนี่ยขึ้นมาพักในบ่อเสร็จแล้วเราก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาให้ให้ปลาเนี่ยเป็นตัวบำบัดน้ำนะครับสังเกตว่าน้ำมันจะเป็นสีเขียวเพราะว่าปลาเวลามันกินอาหารเนี่ยมันจะมีมันจะมีขี้ปลาออกมาขี้ปลาก็จะเป็นตัวปรับคุณภาพน้ำทำให้เกิดธาตุอาหารอ่าเราก็สังเกตง่ายๆว่าตัววัดว่าในน้ำมีธาตุอาหารก็คือมันเป็นสีเขียวน้ำตัวนี้มันก็จะถูกบำบัดนะฮะบำบัดให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ก่อนจะถูกนำไปใช้ในการเกษตร แล้วก็ตัวหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดคุณภาพน้ำก็คือบัวนะเราก็จะปลูกบัวสายลงไปในบ่อนี้ด้วยเราก็จะดูว่าเอาบัวถ้าบัวงามมีความเป็นอยู่ที่ดีใบมันใบสวยออกดอกดีแสดงว่าน้ำคุณภาพเราใช้ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่บัวเริ่มไม่สวยแสดงว่าน้ำเริ่มแย่แล้วเนี่ยฮะเราก็จะใช้วิธีการธรรมชาติแบบนี้ในการบำบัดมันต้นทุนในการทรีทเมนต์หรือบำบัดน้ำเนี่ยมันจะถูกมากเพราะว่าเลี้ยงปลา ปลูกบัว แล้วก็พักน้ำในบ่อในเวลาที่เหมาะสมคุณภาพน้ำก็โอเคสำหรับการเพาะปลูกแล้ว
อีกสักครู่กลับมาพบกันที่สวนสมุนไพรวนพันธ์กับคุณแขกในช่วงสุดท้ายต้องรอชมต่อให้ได้นะครับ